เป้าหมายจะมีอยู่ที่ประมาณสัก 5,200 กลมๆแล้วกัน มันจะมีเป้าหมายอยู่ตรงนี้ อีกแค่สักประมาณ200เหรียญเท่านั้น ถามว่าสุดท้ายเลยไหมไม่รู้นะ มันอาจจะย่อแล้วก็ไป 6,000 อีกดอกก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าจะให้ผมไปสู้เอา 6,000 อ่ะ ผมไม่ทำอยู่แล้ว ลืมไปเลย ลืมไปเลย เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้น 6,000 แต่ว่าการขึ้น 6,000 เนี้ยมันมีพฤติกรรมการย่อการพักการแกว่งการอะไรบ้างอ่ะ ไอ้จังหวะเหล่านี้คือจังหวะที่ผมจะไปเข้า แต่ถ้าเกิดว่า สุ่มสี่สุ่มห้าไปเข้าผมก็ไม่ทำ โอเคไหม จะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้า เพราะนั้น ถ้าเกิดว่ามันจะบ้าบอขึ้นเลยขาเดียวขึ้นแบบช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วจะขึ้น 6,000 เลย ผมบอกผมไม่ได้อะไรเลย ไม่มีประโยชน์กับผมเลย แต่ถ้าเกิดว่า test 5,000 ก่อนแล้วย่อลงมาสมมุติอาจจะย่อลงมาเบาๆสัก 4,700 ก่อน แล้วก็ค่อยยกขาใหม่ขึ้น 6,000 อ่ะผมก็อาจจะได้เล่น แต่ไม่ได้ฟันธงว่าต้อง 6,000 นะ ผมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามันจบก็คือจบ เราต้องไปดูหน้างานว่ามันอาจจะ test 5,200 เสร็จปุ๊บย่อเสร็จ สมมุติอาจจะย่อสัก 4,700 ตั้งฐานเอาขึ้นไม่ได้กับ ทิ้งต่ำ 4,700 ปุ๊บ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็บวกไปดิ ผมบวก 5 ปีอะ ไปเจอ 3,000 อะ อันนั้นคือเนี่ยไอ้บวก 5 ปีเนี่ยจะทำงานนะครับ บวก 5 ปีเนี่ยจะทำงานนะ แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ไง เพราะนั้นถามว่าจะให้บอกว่าจบแล้วยังไม่จบ ไม่เถียงว่ายังไม่จบ แต่ 5,200 ก็จะเป็นเป้า 161.8% ของภาพวีคที่ 5,200 นั่นก็จะเป็นเป้าหมายถัดไป ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นมาถึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดือน week day 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ขึ้นหมดทุก time frame เลยนะครับ ระยะแค่ 200 ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่า 200 นะ ปัจจุบันเนี่ย เท่ากับประมาณสัก 4% เท่านั้นเองนะครับ 200 เท่ากับ 4% เท่านั้นเอง ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะ เพราะว่าคือราคาอัตราการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ประมาณสักวันหนึ่ง 1% เนี่ยก็เท่ากับ 100 เหรียญ หนึ่ง 2% ไปแล้วครับ ถูกไหม มันวิ่งเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งสัก 1% ก็200เหรียญไปแล้วเพราะนั้นการเปลี่ยนแปลง 1% นี่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรสักเท่าไหร่ เอ้ย 1% 200เหรียญอ่ะแล้วมันยังไงตอนที่ ไม่ใช่200เหรียญ100เหรียญขอโทษ ฮะเดี๋ยวนะ 5% 50เดี๋ยว 5,000 5,000 คูณ 1% เท่ากับ50เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลง 1% ก็เท่ากับ50เหรียญ เนาะการเปลี่ยนแปลงระดับ 1% ทุกวันนี้ 1% มันเท่ากับ50เหรียญ เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลง 1% เนี่ยถ้าคิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะเลย ลองนึกถึงเมื่อก่อนครับช่วงสัก 3-4 ปีก่อนราคาอยู่ประมาณ 2,000 ใช่ไหม 2,000 เหรียญเนี่ยมันวิ่งวันหนึ่งประมาณ20เหรียญ ก็เราก็คิดว่ามันก็เรื่องปกติใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามองกันเป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์มันก็คือ 1% ไง นี่ไงครับ เนี่ยมันคือ 1% ไง เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลง 1% เป็นเรื่องปกติ เราต้องดูมูลค่าของสินทรัพย์ด้วย นะเราต้องดูมูลค่าของสินทรัพย์ด้วยมันไม่ใช่ว่าราคาวิ่ง 20% ขอโทษวิ่ง20ดอลลาร์ตลอดปีตลอดชาติในค่าเฉลี่ยของแต่ละวัน เมื่อมูลค่าของสินทรัพย์มันปรับตัวสูงขึ้น การวิ่ง 1% ถึง 2% น่ะมันเป็นเรื่องปกติ นะมันเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นโอกาสที่จะวิ่งในลักษณะเนี้ยมันเป็นไปได้ เนาะเพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดมันจะวิ่ง200เหรียญสมมุติมันบวกวันละ 1% ไป4วันก็200เหรียญละ ถูกปะ เพราะนั้นไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะ เราต้องมองการเปลี่ยนแปลงของมันในลักษณะนี้จะไปมองเหมือนเดิมไม่ได้ว่าวันหนึ่ง10-20เหรียญต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือยุคก่อนแล้ว ทุกวันนี้มูลค่าของทองมัน ราคาทองมันอยู่ 5,000 แล้วอ่ะ นะเปอร์เซ็นต์การวิ่ง มันก็ยังคงเดิมแต่ว่าพอมันมาคำนวณเป็นดอลลาร์แล้วมันก็จะเยอะขึ้น เนาะ ว่ากันไปในเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นเป้าหมาย 161.8% ยังคงอยู่นะครับเราจะยังคงตามสิ่งนี้กันอยู่ อีกประมาณสัก200สัญญาณกลับตัวยังไม่มีครับโอกาสที่จะไปได้อีกยังมี